สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์จะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ารายการแรกนะ รายการแรกจะเป็นเสื้อยันนะพี่ จะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ จะเป็นเสื้อยันหลวงพ่อเงินนะนะคะ พี่สวยงามมาก เขียนว่าหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ วัดบางคานะอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรจ้ะพี่จ๋ายี่สิบเก้ามีนาพศสองห้าศูนย์สามจ้ะ นะจ๊ะพี่ ข้างๆก็จะมีเชือกมัดสองจุดอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ จะมีเชือกมัดสองจุดอย่างนี้นะ เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ขารายการนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่เป็นเสื้อยันหลวงพ่อเงินนะ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งจ้ะพี่ เช่นกันจ้ะพี่จ๋าเหมือนกันเลยนะพี่นะเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสนใจยังไงนะพี่นะ แล้วไม่มั่นใจยังไงภาพไม่ชัดภาพเบลอร์แม่ค้าไปไวลูกค้าตามไม่ทันพี่ add ไลน์นะพี่ add ไลน์จ้ะพี่ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ สวยงามมากพี่สำหรับเสื้อยันหลวงพ่อเงินรายการนี้นะคะ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ถ้าสนใจยังไง add ไลน์จ้ะพี่จ๋านะคะแปดร้อยบาทจ้ะพี่ไปทางห้าสิบบาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ นะคะจะส่งไปรษณีย์ไทยนะพี่นะจะส่งด่วนทุกรายการจ้ะพี่นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าของหลวงพ่อทาบนะพี่นะ เป็นของหลวงพ่อทาบจ้ะพี่นะคะ โอ้โหสีผึ้งแกะยากไหมเนี่ย แป๊บนึงนะพี่ แป๊บนึงหาที่หา หนูหาที่แกะก่อนนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า มันมันลื่นนะพี่มันลื่นแล้วมันก็แกะยาก แป๊บนึงจ้ะพี่ ไม่เป็นไรพี่ขั้นเวลาเนาะเดี๋ยวเอารายการอื่นก่อนดีกว่า โอเคจ้ะพี่ได้แล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะพี่นะตาถ้วยยาหม่องตาถ้วยทองพี่ตลับสีส้มเปิดมาสีผึ้งด้านในสวยงามมากพี่ เปิดมาด้านในพี่จ๋าสีผึ้งสวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ รายการนี้แม่ค้าเปิดแบ่งปันนะคะ พี่ขาอยากได้เมียเพิ่มยังไงนะพี่นิมนต์เช่าได้นะนิมนต์เช่าได้นะคะ พี่ขาทำให้ผู้หญิงรักผู้หญิงหลงนะพี่นะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่ขานะคะเป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะคะ พี่สีผึ้งสวยงามมากพี่จ๋านะคะหกร้อยบาทเองนะคะ คุณลูกค้าท่องนะโมสามจบนะคะ พี่ขาจะมีคาถาให้พร้อมพี่ จะมีคาถาให้พร้อมนะพี่ขานะคะ เป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะหกร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ๋าจะเป็น ปากกาค่ะพี่ขามันจะเป็นปากกาหลวงปู่อะไรนะคำ ปากกาหลวงปู่อะไรนะลืมแล้วไม่รู้คำมีแล้วนะ นะคะ บุญมีบุญมีบุญมีคำมี <laughs> มีเป็นอ่าหลวงปู่บุญมีนะพี่นะนะคะมีอ่าอะไรนะแผ่นทองหนึ่งแผ่นพี่พี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นมีดปากกานะพี่นะเป็นมีดปากกาพี่พกพาได้สะดวกสบายนะพี่ขาตรงด้ามนี้จะมีรอยจานนะใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่พี่จะเป็นเลขนะเป็นเลขขออภัยจ้ะพี่จ๋านะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะเป็นมีดปากกาหลวงพ่อบุญมีนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทพี่ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะพี่จ๋านะคะสวยงามมากนะพี่นะ ส่วนรายการนี้เป็นตะกรุด อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเลยแป๊บนึงนะพี่ ว่าหลวงปู่อะไรเนี่ยอันนี้ตะกรุดเนี่ยแม่ค้าไม่ทราบนะพี่นะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะพี่ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะเขามัดคู่กันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตะกรุดชุดนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะพี่เพราะหนูก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะพี่นะนะคะมันเป็นสองอันนะคะพี่นะคะเป็นสองอันคู่อย่างนี้นะพี่นะคะ เก่าจะพี่จ๋าเก่ามากพี่นะคะอันนี้เก่าเก่าจริงๆพี่นะคะ นะคะ อันนี้แปดร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่ภาพไม่ชัดพี่อะไรนะพี่นะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะปลายทางห้าสิบบาทพี่นะตะกรุดเก่าไม่ทราบที่พี่เดยงูเหลือมพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เดยงูเหลือมนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทนะภาพไม่ชัดพี่อะไรนะขอภาพเพิ่มเติมนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นมีดของสมเด็จโตนะพี่นะหนูให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะพี่เพราะส่วนตัวเองหนูก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่จ๋าขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะคะพี่นะคะตรงปลอกมีดจะเป็นรูปสมเด็จโตนะพี่นะนะคะอันนี้คือสภาพมีดด้านในจ้ะพี่นะคะ อันนี้คือสภาพมีดด้านในนะคุณลูกค้าที่น่ารักจ๋ารายการนี้นะหนูเปิดแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทพี่ หนูเปิดแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่ขาเป็นมีดสมเด็จโตนะไปอ่าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะพี่นะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังก็จะมีลูกไฟแล้วจะมีผ้ายันนะพี่นะนะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋ากาลาพี่เป็นลูกเลยนะ เป็นลูกค่ะพี่นะคะด้านหลังมีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นราหูอมจันทร์นะพี่นะเป็นราหูอมจันทร์พี่นะคะรายการนี้พี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องแป๊บนะคะคุณลูกค้าจะได้เห็นกันชัดๆเนาะส่วนรายการนี้จะเป็นลิงจับหลักพี่ ลิงอ่ะไม่ใช่จับหลักไม่รู้ลิงอะไรพี่นะได้มาแบบนี้พี่ตัวนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะ อันนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะใต้ฐานมีรอยจานพี่ ใต้ฐานมีรอยจานนะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันจะเป็นแพะพี่เป็นแพะนะรายการนี้ห้าร้อยบาทพี่มีรอยจานเช่นกันนะแต่ไม่ทราบว่าแพะอะไรนะพี่น่าได้มาแบบนี้จะพี่มีห่วงด้วยสวยงามมากพี่นะคะอันนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่พี่จ๋ารายการนี้นะเป็นขุนแผนปู่ทิมองค์เล็กนะพี่ เป็นขุนแผนปู่ทิมองค์เล็กพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดอยู่สองดอกพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการนี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่พี่จ๋าพระท่ากระดานพี่นะคะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเนื้อสนิมแดงนะพี่นะตามสภาพนะส่วนตัวเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ อี พี นี้ได้มาสององค์นะคะพี่อันนี้คือองค์ที่หนึ่งนะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นองค์ที่สองจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นะพี่นะเนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทเท่ากันคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะปลายทางห้าสิบบาทนะส่วนรายการนี้เป็นเหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อาจจะเป็นเหรียญปูสุกพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่นะ หกร้อยบาทพี่ปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่เหรียญหลวงปู่สุขจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญอ่า อันนี้หนูไม่แน่ใจเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะพี่ด้วยความที่เก่ามากพี่เก่ามากเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่ดีกว่าง่ายกว่าเนาะพี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะสมเด็จหยกจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะตรงนี้แผ่นทองหลุดนะแจ้งให้ทราบก่อนจ้ะพี่นะคะขายตามสภาพนะพี่สมเด็จหยกนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่นะคะ วัดเขาบันไดอิฐพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่เหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่จ่ายจะเป็นขุนแผนปูทิมนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เป็นขุนแผนปูทิมจ้ะส่วนรายการนี้จะพี่ปิดตาปูทิมนะ ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่มีตะกรุดเต็มไปหมดเลยจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะลงรักนะเป็นพิมพ์สองหน้าลงรักนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะอันจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์นะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อวิบูลย์พี่หยามีพศบอกนะสองแปดสองแปดมั้งใช่ไหม สองแปดไม่รู้อะพี่พูดผิดพลาดยังไงต้องกราบขออภัยนะพี่รายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้จะพี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะองค์เล็กนะพี่นะสวยงามมาก หลวงพ่อพิงเนื้อเงินจะพี่หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่เป็นหลวงพ่อพิงเนื้อเงินนะพศสองสี่แปดสามพี่นะคะสวยงามมากพี่หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงเป็นหลวงพ่อปู่เอี่ยมพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ปู่เอี่ยมนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าเป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์พี่ไม่ทราบที่นะหกร้อยบาทจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะด้านหลังมีรอยจานพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เช่นกันจ้ะพี่จ๋าเป็นทรงเหมือนพระพุทธนะพี่หกร้อยบาทจ้ะ อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆนะพี่ตามภาพนะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จะเป็นพระปุหนังนะพี่นะปุหนังนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปุหนังนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนจะเป็นอาของครูบาวังนะพี่นะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะด้านหลังมีรอยจานนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จจ้ะพี่เก่าๆนะไม่ทราบพิมพ์พี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบพิมพ์นะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่ออีหวงเชื่อมพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ พ่ออีหวงเชื่อมนะห้าร้อยบาทจ้ะหลวงพ่อกันพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัดพี่ไลน์พี่เหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะ พระพุทธชินราชนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่สวยงามมากนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะรายการนี้ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่เช่นกันจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อปานจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อปานวัดบางเฮ้ยนะพี่นะห้าร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาฝังตะกรุดพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบปิดตาที่ไหนนะรู้แต่ว่าฝังตะกรุดพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพระกิ่งพี่พระกิ่ง อันนี้ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่โอเคไหมคะพี่พี่ค่ะพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์โทรหาหนูศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่ๆกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่ อี พี นี้มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีจ้า